สงสัย TMP ฮะคุณมาขายประกันบ้านผมใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ไปครับผมไม่ได้ไปไหนเลยครับเมื่อกี้ผมอยู่เวฟยืนเฉยๆอยู่ที่บ้านครับเวฟที่กูก็ไม่ออกจากบ้านแล้วเวฟที่กูก็ไม่ได้ออกจากบ้านดีนะกูไม่อยู่บ้านกูไปฆ่าฟาดินมา
กูบอกตรงว่าหน้ามึงถลอกมากอะตอนเนี้ย
อ้าว
มันจบแล้วดิ
เช้าที่แจ่มใส
The show must go on
เสียงหลุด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 
โอเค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 
เสร็จกูละรอบนี้เสร็จกูละเอาละครับรอบนี้แหละผมบอกเลยว่าผมได้เป็น bomber
ความสาม
ารถของ bomber คือแปะระเบิดเอาไว้ที่บ้านของทุกคนนะครับแล้วกดระเบิดพร้อมกันในทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะบ้านแรกที่เราจะแปะเลยก็คือผู้ใหญ่บ้านในฐานะที่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะฉะนั้น เราต้องแปะผู้ใหญ่บ้านกันเลยในค่ำคืนแรกผมบอกเลยนะว่าผมจะไม่ระเบิดผมจะแบบ the show must go on แล้วก็ รู้จักเดอิดาระปะในนารูโตะเดอิดาระระเบิดอ่ะมันคือศิลปะเว้ยมันจะต้องแบบตุ้ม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 แล้วเหลือกูคนเดียว ลูดอ อะไรรอดู
เฮ้ยมีคนตื่นสายครับ
เอาเทียนมึงจะไม่เล่นกับเขาบ้างเหรอกูถามจริง
ผู้ใหญ่บ้านมีเรื่องจะประกาศให้ทราบนะครับเมื่อคืนนี้ มี คนมาเก็บสวยผมนะฮะเขาบอกว่า200 200ฮะแต่ผมไม่ให้ครับผมและอีกคนนึงก็มาเหมือนขายประกันนะแต่ผมก็บอกไอ้กูไม่ซื้อกูมีแล้วครับผม
แสดงว่ามีคนรักมึงเยอะนะ
ผม สงสัย TMP ฮะคุณมาขายประกันบ้านผมใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ไปครับผมไม่ได้ไปไหนเลยครับเมื่อกี้ผมอยู่เวฟยืนเฉยๆอยู่ที่บ้านครับ
เมื่อคืนหนูไป
ที่มาขายประกันคือฟาริน
ใช่เมื่อคืนหนูไปหนูไม่ได้ไปขายประกันหนูไปร้องเรียนบ้านตรงข้ามเขาโวยวายหนักมากเลย
อีกแล้วเหรอได้กันบ้านตรงข้ามก็เลยตายแล้วไงที่เขาโวยวายว่าเขาโดนฆ่าไง
บ้านน้ำตาลไงบ้านตรงข้ามหนูอ่ะเขาโวยวายแบบร้องเพลงดังมากเลยอ่ะเขารบกวนกันนอนหนูอ่ะหนูก็เลยแบบไป
เมื่อคืนนี้ผมไปเฝ้าบ้านสีส้มมาครับผม
ร้องเรียน
ไปโดนอะไรไหมโดนอะไรไหม
มีครับผมไอ้สีส้มมันบอกว่ามันจะออกจากบ้านแต่ผมไม่ให้ออกครับผม
ผมไม่รู้นะผมรู้อย่างเดียวก็คือถ้าสีส้มมันบอกไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เบนบ้านะ
เขาพยายามปกปิดว่าเขาอ่ะจะไม่บอกความจริงครับ
พี่เบนน่าจะบ้านะเพราะว่าผมมาวางแถบไว้มันมีคนติด
พี่เบนเขาหลอน
ไม่ได้
ติดทุกคนมันไม่ได้ติดทุกคนฮัลโหลแถบ
เขาหลอนมานานแล้วเขาหลอนมานานแล้วจริง
เขาหลอนแต่เริ่มเกมแล้ว
เผลอเชื่อใจตั้งนานที่ไหนได้หลอนเกมเมื่อกี้คือชัดเจนเลย
กูผิดอะไรเนี่ย
แปะที่ยังไม่ต่อเลย เตรียมตัวได้เลย
แน่เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเที่ยงคืนแตกเลย
เออเนี่ยไม่ป้องกันเนี่ยเราเอาแตกเลย
อันโนอุ้ยแสดงว่ากูโดนดูดป่ะเนี่ยโดนดูดโลป่ะอันโนอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะ
โดนดูด
โดนดูดโลเนี่ยแหละ
ผู้ใหญ่บ้านครับเมื่อคืนผมได้ทำการเดินลาดตระเวนหมู่บ้านนะแล้วผมได้เจอผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งฮะ DoubleK ครับคุณมาทำอะไรที่บ้าน TMP ครับ
อ้าว
อ้าว
ดีนะกูไม่อยู่บ้านกูไปฆ่าฟาดินมาเลยรอด ยอม
ตามวัดแลมตันผมไปขวางหน้าบ้านคุณไว้คุณออกไปได้ไงเนี่ยคุณออกไปได้ไงผมไปก็ไปขวางเนี่ย
ผมกระโดดยางครับผม
ให้ความเท็จครับผม
ใช่เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ไปบ้าน TMP ครับ
แสดงว่าไอเคน่าจะมีโอกาสเป็นคนบ้านะครับ
ไม่กูไม่ได้ไปบ้าน TMP มึงกับบ้าไอ้เหี้ยมึงออกมาได้ยังไงเขาล็อกตัวมึงไว้สองคน
ผมไม่ได้บ้าครับผมสติดีครับไอ้ในหมู่บ้านนี้คนบ้ามันเริ่มเยอะแล้วนะ กินด้วย
แม่งแพร่กระจายเป็นเชื้อซอมบี้เลย เอาละตอนนี้นะฮะสามบ้านนี้นะ
เสียงหลุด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 
โอเค
ไม่เป็นไรไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก กูทำอะไรลงไปเนี่ย เขาไม่รู้หรอก
อากาศแจ่มใสดีนะ
อ้าว
หมู่บ้านนี้
เฮ้ยมีคนแอคท่าว่ะ
แอคทำไมแล้วชี้กูแล้ว
มาชี้แล้ว
แอค
มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่บอด
ถ้ากูไม่ได้บ้านะ อเล็กมึงอันตรายนะ
ไอพี่ก็หลอนใจเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็ถ้ากูไม่ได้บ้าอเล็กอันตรายแต่มันมีวิธีง่ายๆนะถ้ารอบคืนนี้ถ้าเราตายใช่ไหมก็จะทุกคนก็จะรู้โลเราแล้วจะรู้ว่าเราบ้าหรือไม่บ้า
คือ
ชี้เป้าแล้ว
คือจะพีชีพ
ไม่อันนี้คือพีชีพฆ่าผมแล้วใช่ไหม
คือจะพีชีพ
บอกก่อน
เออว่ะ
ไม่รู้นะ
พี่บอดจะมาชี้ได้พี่บอดต้องเป็นสนิทครับแล้วก็เนี้ย TMP ให้ข้อมูลเท็จตั้งแต่ตอนแรกครับแล้วจะหาว่าผมบ้าครับ
สนิทคือมันจะชี้ฆาตกรเหรอที่แอคท่า
ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้พอจิ้มไปปุ๊บในหน้าต่างทางขวาล่างเขาจะบอกอยู่ว่าสีส้มแบบเป็นโลอะไรขึ้นชื่อมาเลยแต่ที่ผมเลือกที่จะไม่บอกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมบ้าหรือเปล่า
พี่บอดเป็นคนดีพี่ผมเชื่อเสมอพี่เป็นคนดีพี่
แสดงว่าเล็กก็มีความเสี่ยงสูง
ถ้าอยากรู้ก็คือเว็บหน้าผมตายทุกคนรู้คำตอบ
อ๋อ
ใช่
ผม
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวใจเย็น ปิดไป
พร้อมแล้วว่ามา ปาระเบิดกันเลย ใกล้ครบแล้วใครอีก3บ้านพี่บอดเบนซ์จีสติงผมว่า3คนนี้มีคนตายแน่ๆเลย1คน หรือเป็นกู
เอ้ยเช้าอากาศที่แจ่มใส
ทีนี้ก็ไม่กล้าฆ่าเลยที่หาย ตายเอาตายตายอยู่
อ้าว นี่ไงคนบ้ามันหลอนอ่ะ
นี่ไงตัวหลอนตัวหลอนตัวหลุดตัวหลุดหลอน
คือ
หลอนไม่พัก
คือ
เอาเงี้ยหมดที่ไวออกไปจบไป
หมดผมเรื่องอะไรไม่ได้
พี่ไรเดนผมถามจริงพี่คิดว่าพี่อ่ะเป็นตำรวจจริง
หรือเปล่า
พี่หลอนไหมพี่หลอน
พี่ว่าพี่เป็นตำรวจจริงเว้ย100%เมื่อคืนผมไปบล็อกบ้าน TMP จบถ้าผมไม่ได้หลอนทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือชี้ชัดไปที่จีสติงครับเพราะว่าทุกคนมีความสามารถหมดแล้ว
ไม่พี่มาบ้านผมทำไมฮัลโหล
ให้ข้อมูลเดินนะฮะสีขาวฮะเดินมาที่บ้าน TMP แล้วครับผม
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
ผมยังให้ข้อมูลเหมือนเดิมฮะ2 รอบแล้วฮะ
กูจะไปทำไมบ้าน TMP 2 รอบวะติดใจเลยวะกูไม่ได้ไปเว้ยอเล็กเมื่อวานกูไปบ้านพี่ขวดมาอันนี้คือความจริงของกู
เจออะไรไหมเจออะไรไหม
ไอเคน่าเป็นคนบ้านะครับ
ผมเจอรูปจีสติงแปะอยู่ข้างผนังแล้ว บ้านพี่ขวด
จีสติงก่อนเลยกันหลอนกันหลอน
มีรูป OnlyFans ด้วยเหรอ
แถบบ้านบอดนะ
บ้านพี่ขวดมีรูป OnlyFans พี่ไว
ว่านะพี่ไรเด่นนี่น่าจะเป็นไอตัววางเทียนแน่เลยมึง
พยายามอยากให้หมดจีสติงกันจังอ่ะ
แปลกๆนะหมดเวลา
แกไม่รอดแน่ และจีสติงจะตายในรอบต่อไป และพอเข้าสู่ช่วงกลางคืนเราก็ The show must go on กูตายปะเนี่ย เล่นยากนะโลนี้เล่นยากนะผมบอกเลยนะเอาชีวิตรอดให้ได้เนี่ยอ้าวพี่ไวตาย มันจบแล้วดิ
เช้าที่แจ่มใส
เช้าที่แจ่มใส
พี่คุณเอา พี่คุณยังอยู่
สองตายสอง
เอ้าๆมาอันโนอ่ะอ้าวพี่บอดตาย
อ่านแบบคม
เอ้าบอกเลยนะแรมตันปลอดภัยครับผมไปบล็อกแรมตันไว้
เป็นนี่โห
TMP เลย
ไม่ใช่โหลผมไม่ได้ ไม่ผมไม่ได้
นะครับผมขอให้ข้อมูลนิดนึง ผมยืนยันได้ฮะว่ามีคนมาเก็บสวยผมอีกฮะซึ่งน่าจะเป็นไรเด่นครับแล้ว
ใช่ครับ
พี่บอดพูดความจริงฮะ TMP น่าเป็นฆาตกร
ฟังกูก่อนฟังกูก่อนฟังกูก่อนนะ
พี่บอดก็เป็นสนิทมึงก็ต้องเป็นแล้วแหละอเล็ก
ไม่ก็มึงยังพุกกูเลยที่พาย
ไอเชียเอ้ยนี่กูไปบ้านฆาตกรมาเนี่ย
พี่บอดเขาไม่ได้บ้านะอเล็ก
พี่บอดไม่ใช่คนบ้ามึงอะหนีไม่ได้แล้ว
ไอที่กูก็ไม่ออกจากบ้านแล้วเว้ยพี่กูก็ไม่ได้ออกจากบ้าน
แต่มึงเป็นฆาตกรอะ
เฮ้ยแล้วดูดิไอ้ฆาตกรเป็นฆ่ากูฆ่าพี่บอดเพื่อให้กูออกไงแล้วพี่บอดแม่งก็พูดมั่วคือเวลาที่มันเนี่ยมันพูดมั่วเว้ยจริงมันจะ
มั่วก็แย่แล้วไอ้เหี้ย
มันจะมีสองวนจะมีสองอาชีพให้ดูไงว่าไหน
กูบอกตรงว่าหน้ามึงถลอกมากอะตอนเนี้ย
เราจะมาพิสูจน์เขากันว่าเขาคือโรอะไร
หน้ามึงถลอกมากอเล็กตอนเนี้ย
ผมจะส่งคุณไปตรวจจิตเวชนะฮะ
ชื่อไม่แดงมันแรงไม่พอนี่ไง
serial killer ว่าไงเขาเปิดเผยความลับไม่ได้เลยนะ เออไม่
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเกมมันจบแล้ว ไอ้เหี้ยกูบอกไปเร็วไปปะวะ กูบอกเร็วไปปะวะกูโดนฆ่าปะเนี่ยกูบอกเร็วเกินไปปะ The show must go on
เอ้ยเวรเลยไม่มีใครสงสัยเลยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้นะตอนคืนอ่ะที่เคพูดอ่ะเขาพูดอย่างนั้นนะถ้ากูเป็นตำรวจแล้วกูจะไปอุด
จะไปบล็อกบ้าน
เฮ้ยทำบ้านผมขอโทษ
ผมกำลังคิด
ผู้ใหญ่บ้าน
ในโชว์มันจะอ่อนแล้วจะโดนบล็อกขึ้นมานี่กูจะหามากเลย
กูอยากรู้ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยกะจะตุนหน่อย
ผู้ใหญ่
บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็แรงเลย
ไอ้เหี้ยกูพูดเร็วไปใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมผมเล่นเป็นคนบ้าเก่งจังวะ
นึกว่ามันจบแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ตอนคืนนะเอาอีกไอ้กูคือไอ้กูไปบล็อกบ้านเลยอ่ะบ้านเค
บล็อกไม่หาเลยนะเมื่อกี้
ใช่ไหม
เขาวางครบเกือบทุกหลังแล้วนะพี่เค
<laughs>